รู้ทันฝนฟ้าอากาศวันนี้ เรามีเรื่องราวอะไรมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับทราบ มารับชมกันได้เลยค่ะ ประกาศเตือนฉบับที่หนึ่งจากกรมอุตุนิยมวิทยา เรื่องคลื่นลมแรงบริเวณอ่าวไทยตอนล่าง ในช่วงวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก ธันวาคมนี้ มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ ที่พัดปกคลุมอ่าวไทย ภาคใต้และทะเลอันดามัน มีกำลังค่อนข้างแรง ทำให้คลื่นลมบริเวณอ่าวไทยมีกำลังค่อนข้างแรง โดยอ่าวไทยตอนล่างมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร ส่วนอ่าวไทยตอนบนและห่างฝั่งทะเลอันดามันมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร ขอให้พ่อแม่พี่น้องที่อาศัยบริเวณชายฝั่งภาคใต้ ฝั่งตะวันออก ระวังอันตรายจากคลื่นที่ซัดเข้าหาฝั่งไว้ด้วย ชาวเรือบริเวณอ่าวไทยตอนล่าง และทะเลอันดามันควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังและเรือเล็กบริเวณอ่าวไทยตอนล่าง ควรงดออกจากฝั่งในช่วงวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก ธันวาคมนี้ ลักษณะอากาศโดยทั่วไปของวันนี้ บริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้ ทำให้บริเวณดังกล่าว ยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้า ในขณะที่ลมฝ่ายตะวันตกในระดับบนเคลื่อนผ่านภาคเหนือทำให้ภาคเหนือตอนบนมีฝนตกเล็กน้อยบางแห่ง สำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังปานกลาง ที่พัดปกคลุมอ่าวไทย ภาคใต้และทะเลอันดามัน ทำให้ภาคใต้ตอนล่าง ยังคงมีฝนฟ้าคะนองบางแห่ง ส่วนอ่าวไทยตอนล่างทะเลมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร และในช่วงวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก ธันวาคมนี้ บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงอีกระลอก จะแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้ ทำให้ประเทศไทยตอนบนมีอากาศเย็นถึงหนาว อุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส สำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้มีกำลังแรงขึ้น ทำให้คลื่นลมบริเวณอ่าวไทยมีกำลังค่อนข้างแรง โดยอ่าวไทยมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตรส่วนอ่าวไทยตอนบนและห่างฝั่งทะเลอันดามันมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ประเทศไทยมีการสะสมฝุ่นละอองและหมอกควันน้อยถึงปานกลาง เนื่องจากลมที่พัดปกคลุมมีกำลังอ่อนลง ภาคเหนือ อากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า โดยมีฝนเล็กน้อยบางแห่งทางตอนบนของภาค อุณหภูมิต่ำสุด สิบหกถึงสิบเก้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส บริเวณยอดดอยอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุด แปดถึงสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกบางในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด สิบห้าถึงสิบแปด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบแปดถึงสามสิบเอ็ด องศาเซลเซียส บริเวณยอดภูอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุด แปดถึงสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลาง อากาศเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด สิบแปดถึงยี่สิบ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออก อากาศเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด สิบเก้าถึงยี่สิบสอง องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออก ตอนบนของภาคอากาศเย็นในตอนเช้า ส่วนทางตอนล่างของภาคมีฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่ บริเวณจังหวัดสงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส ตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นมา ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไป ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร กรุงเทพและปริมณฑล อากาศเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบถึงยี่สิบสอง องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทั้งนี้ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่าน ติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิด และขอให้พ่อแม่พี่น้องที่อาศัยอยู่บริเวณประเทศไทยตอนบน ดูแลรักษาสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศที่หนาวเย็น และระวังอันตรายจากอัคคีภัย ที่อาจเกิดขึ้นเนื่องจากสภาพอากาศที่แห้งในระยะนี้ไว้ด้วย และขอให้พ่อแม่พี่น้องที่อาศัยอยู่บริเวณชายฝั่งภาคใต้ฝั่งตะวันออก ระวังอันตรายจากคลื่นที่ซัดเข้าหาฝั่งเอาไว้ด้วย สำหรับชาวเรือในบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามัน ควรเดินเรือด้วยความระมัดระวัง โดยเรือเล็กบริเวณอ่าวไทยตอนล่าง ควรงดออกจากฝั่งตั้งแต่ในช่วงวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก ธันวาคมนี้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟัง หากมีประกาศเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยา เราจะมาอัปเดตให้ทุกท่านได้ฟังเป็นระยะ พ่อแม่พี่น้องทุกท่านสามารถกดติดตาม เพื่อรับฟังข่าวสารดีๆได้ในคลิปถัดไปค่ะ ขอบพระคุณค่ะ